โอ้โห มันมาแล้วครับผมแต้มแรกอะ มึงอยู่นี่ว่างเลย โอ้โห ไอ้ยักษ์มาแล้วพี่น้อง สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่านะครับผม กับยามกลางค่ำกลางคืนนะครับผม พาพี่น้องมา ยามหนูครับผมเช่นเก่าเช่นเดิมนะครับ หลังจากที่ ฝนเสาตกครับ ไปสองมือ สองมือว่างหันนี่ โอ้หมานครับพี่น้องถือแต่ฝนนะครับ คันว่าหมู่บ้านก็ ถือตัวหนึ่งบักใหญ่ครับแต่ว่าเห็ดหลุดนะครับผม โอ้ ยามเช้าก็บ่ได้หยังจักตัวนะครับ แถมมาก็คาบบ่วงไปอีกหลังหนึ่งนะครับบ่วงใหม่ซื้อมาใหม่ หัวได้ใส่ได้ 3-4 เที่ย มื้อนี้มัน อากาศ บ่ตกครับฝน ก็เลยพาพี่น้องมา หาออกล่าครับเหมือนเดิมนะครับ ว่าสิหมานมา เห็นหมายมันสีงามครับมื้อนี้ เพื่อนฟุกมันหมานนะครับ ไป เบิ่งกันเลยครับผมหมายแรกเฮา จัดไว้หาหลังจะโดนมา หวานมีหนูอยู่แล้วครับแต่ว่ามันสิถือให้เฮาเท่านั้นล่ะ หลังแรกอ้าว โอ้ยพี่น้องเอ้ยที่นี่ โอ้ เป็นหยังอีกเลยที่นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะเฮ้ย ถือกนกกดพี่น้องเอ้ย โอ้ เอา ปล่อยก่อนครับพี่น้องเอ้ย ไปบักหลาเอ้ย มาจังใดบันเถาะ โอ้ โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ย กาสีห่างหนูครับบักนี่มาจังใดสันดิ โอ้เนาะ มาหอดอีกไม้พี่น้อง ห้องแรกบ่ถือครับ เบิ่งเบิดละ หัวคือเงียบแถมมือนี่ โอ้ มันมีบ่เดี๋ยวนี้ เป็นเงียบๆครับมือนี่ หนูแล่นขึ้นไปนี่แล้วครับพี่น้องว่าหั่น โตบักใหญ่นึง เพิ่นลงมากินน้ำซั่นแหล้ว กลับอยู่คือเก่า นะครับ บ่เอาวะ เอาพี่น้องหลังที่10โอ้โห มันมาแล้วครับผมแต้มแรกอะ เหงาขาดลาดเลย โอ้โห บ่หน่อยครับบ่หน่อยตัวนี้ โอ้จัดว่าหมานครับนี่ใส่ไว้นี้เนาะปากหู้เลยครับนี่ มันก็ จะไปไหนได้ถ้าเจอกับผู้ชายคนนี้ หลังที่10พี่น้องเอ้ย เอากู้ไปเลยครับมันมีอีกหมายสุดท้าย ที่ว่ามันบ่วงมันเบิดก่อนครับเดี๋ยวสิย้ายไปพุ่น น่าจะหนูโทนครับตัวนี้ อีหลีครับบักหำเนี่ย โอ้ แต้มแรกมาแล้วครับผม เอาพี่น้องครับ นี่มองนี้ยุ่มไม้นึงครับเป็นหนูขาต่ำเลย มันจะถือบ่ มันสิไปใส่หลอดพี่น้อง โดนจังจังโดนจังจังโดนจะจะ อุ้ยพี่น้องเอ้ยหมานอีกแล้วครับหมานอีกแล้วครับ อากาศดีๆแบบนี้ ง่ายอีกแล้วครับง่ายอีกแล้วมีหมายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเอาไปจับหนูใหญ่ครับ นี่ ถ้าช้างสิมีตัวเดียวนี่แหละพี่น้อง ไม้นี่แหละครับพี่น้อง21หลังโอ้โห พี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ โอ้ย โอ้เป็นลูกหนูใหญ่เลยครับนี่ หนูขั้วใหญ่ครับโอ้ติดหน่อยๆเดี๋ยวเอาก่อนเด้อครับ เดี๋ยวอย่าหลุดขึ้นมาว่านี่เสียดายครับ กว่าสิใส่21หลังนี่พี่น้องเอ้ยหูมันนี่บ่แม่นเบาโพดครับ จากหยังเป็นหยังครับเบิ่งห้อยขุดกินกับพองกันครับ เต็มไปเบิดนะครับ โอ้โห พี่น้องเฮ้ยถึงน้อยๆเดี๋ยว ขอจัดการพี่น้อง เดี๋ยวมันสิไปก่อนครับ เมื่อวานมีบทเรียนเหรอครับ สักครู่นะครับสักครู่ นี่ครับพี่น้องใส่สวยครับผม เก็บครับผมเดี๋ยวใส่ไว้คือเก่านะครับ แก้ว โอ้พี่น้อง เสียงหนูงอดกุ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 ดอยู่ครับอยู่ทางพุ่นครับ เสียงหนูห้องครับ คันพี่น้องท่านใดเคยได้ยินก็สิหูจักนะครับ อู้หลังนั้นบ่ทำงานครับ ใส่ไว้ฟังน้ำเนาะ ยังบ่โดนครับผม เบิ่งฮอยเอาครับพี่น้อง มันบ่แม่นน้อยเด้ครับอยู่นี่ กว่าสิใส่21หลังเนาะ มันมีที่มาครับผมเบิ่งครับ เบิ่งขวยกับขี่โอ้ยขี่ไปบางหันนี่เองพี่น้อง บ่อยากเว้าดังครับพี่น้อง โอ้บ่โดนว่ะ บ่โดนบ่โดน เหี้ย มองได้อีกเลย ย่านแต่เหยียบกับเจ้าของแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้อง บ้า ยังพี่น้องยังบ่ทำงานครับ เบิ่งครับฮอยขุดกินนี่อู้พี่น้องบ่อยากเว้าเลย มันหลายแฮงครับพี่น้อง แต่มันสิได้ส่ำใดกัน มื้อนี้ เบิ่ง ขุดมื้อคืนนี่เด้นี่ขนาดฝนตกนี่ยังแห้งๆอยู่นี่ สองเด้อยู่นี่สองเด้ครับจัดสองแล้วครับ โอ้โห อีกแต้มพี่น้อง โอ้ใส่เดียวกันเลยครับใส่งามๆครับผมใส่กำลังย่างครับนี่ โอ้กินขี้ไต่จนหลอนครับ เอาละเอาไว้หมองเดิมนี่ละนะครับ แต้มใดบ่รู้ครับตอนนี้บ่ได้นับนะครับ เดี๋ยวอย่าเฝ้านับครับผม ไปลุ้นกันไปต่อ ก็ทำการจุดน้ำนะพี่น้องเนาะ กันลักษณะฮอยมันแข็งจังซี่ จุดๆครับผม ฟืบ ฉีดด้วยน้ำยาอมฤตครับ ปรับผ้านุ่มครับผมสีฟ้าครับ คอมฟอร์ตนะครับ ชึบชึบจากสองดอกจบ จัดไว้ที่เดิมนี่นะครับ บ่ต้องอีหยังมากมายครับ มันต้องมีอีกเยอะครับ มินมินไปเลย นี่ ระวังเด้อพี่น้องเลย เจ็บเป็นเจ็บเด้อครับนี่ จังหวะนี้ คันโดนนะ นั่นละ มองเก้าครับ ลงมองอะไรนี่ ยังบ่เอาอ่ะพี่น้อง เพิ่นบ่แล่นมาหนีวะ โอ้หลังนั้นก็อยู่คือเก่าครับ หนูจั่งซี้ก็หางยากแน่ครับมัน บ่มีห้อยครับ นี่อาศัยหางน้ำปากหู้ ยังบ่โดนว่ะ หลังนี้นะ บ่อยากเว้าแห้งเนาะพี่น้องเนาะอย่ามันตื่น โอ้โห ก็นั่นเด้ นั่นเด้นั่นเด้ ใส่เดียวกันว่ะพี่น้อง หนูอยู่นี่ ขี่ไต่ทำงานครับพี่น้อง เป็นลูกหนูใหญ่เด้อครับ ก็บ่น้อยเด้ ใส่กำลังย่างครับ มาอีกแล้วครับผม เดี๋ยวใส่ไว้หม่องเดิมนี่นะพี่น้อง ที่เดิมที่เดิม โอ้โหอีกแล้วครับพี่น้อง โดนอีกแล้วครับ ไส้เดียวกันครับผม เฮ้ย ขี่ไต่อีกแล้วครับนี่ อู้หมาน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 พี่น้อง เสียงหนูหงอดอีกแล้วพี่น้อง จูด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 มันนี่ห้องสี่ครับ คุณ ทางไหนบุ ยังบ่โดนว่ะพี่น้อง ขนาดว่ามายาม3 ทุ่มนี่พี่น้อง ใส่หมองเก่าเนาะ เพื่อนสัญจรมาอีกครับ ใส่สวยอยู่เด้พี่น้องบ่หน่อยเด้ แก้มอยู่ซ้ำแขนนี่แหละ หลังนี่ก็ปากเขาให้อีกแล้วพี่น้อง โอ้หมดเจาะ เฮ้ยแสดงว่าถือก็หัวคำตัวนี้ บักนักตัวนี้นักครับพี่น้อง อ้วนครับ หนูสิมีใส่นี่แหละครับผม แต่รุ่นแม่มันสิมีบ่ เดี๋ยวรุ่นมืออื่นเนาะ เอ้าขี่ไต่อีกแล้วครับนี่ ขี่ไต่จัดดีว่ะ เอ้าหมานหมานพี่น้อง โอ้ยยังพี่น้อง มาท่านพอครับ ตัวนี้ต้องใหญ่แน่นอนครับพี่น้อง ตัวนี้บ่น้อยเนี่ยนี่ เบิ่งจากคุยแล้วครับ แต่ว่ามันคือเงียบว่ะ อย่าให้เบิ่ง ขี่มองนี้พี่น้อง ว่ามันก้อนน้อยๆครับเบิ่ง ว่างมือคืนนี่แหละครับ วานซ้ำนิ้วก้อย ใส่ไว้นี่ขี่ไต้ ยังอ่ะพี่น้อง ท่านเอาอ่ะ มื้ออื่นเดี๋ยวเจอกัน หลังหนึ่งอยู่นี่วางเลย โอ้โห ไอ้ยักษ์มาแล้วพี่น้อง มันจะไปไหนได้ถ้าเจอกับผู้ชายคนนี้พี่น้อง บักยักษ์ใหญ่กินเขาปั้นครับ มือนี่ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่น้อง โอ้ มานอีกแล้ว อู้หนักอึ่งตึง บ่หน่อยเด้อครับนี่ใส่นี่ นี่บ่บักที่ขี่ไว้อะ เอ้าเก็บพี่น้อง เดี๋ยวใส่ไว้ไหมครับผม มืออื่นมีรุ่นอีกครับหมู่รุ่นลูกรุ่นผัวรุ่นเมียมันนะครับ แก้วแก้วพี่น้องมือนี่ เดี๋ยวไปเบิ้งอีก6หลังสุดท้ายครับมองนี่เบิดแล้วครับ21หลัง ได้ยักโตบุเดี๋ยวค่อยไปเบิ้งกันครับ เด็ดคือกันเด้อพี่น้องเอ้ยมองนี่ โอ้โหสิเป็นหนูใหญ่หนูน้อยครับ โอ้ยบ่เอาว่ะ คือบ่เอาว่ะ บ่เอาเลยพี่น้อง ตัวนี้ใหญ่แท้ โอ้เลี้ยงหนูนี่ ค่อยมาลุ้นกันครับ ใส่ไปนี่มองมันลงมาหากินน้ำครับ สงสัยท่านออกว่ะหนูตัวนี้เบิ่งลักษณะแล้ว ว่ามันหนีแล้วครับ เฮ้ย กลับหายครับพี่น้องเดี๋ยว นี่เสือกอะ โอ้โห นี่เด้ หนูคั่วครับ อ่อนๆอยู่นี่ใหม่ๆอยู่ บักคำว่ะพี่น้องแม่นมีตัวเดียววะเอ้าตัวเดียวก็สิใส่ไว้คือเก่าล่ะ เอ้าเก็บก่อนครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งหมายสุดท้ายครับเหลือ2หลังสุดท้ายแล้ว สุดท้ายท้ายสุด อู้ไหนนี่หนูอ่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตัวบักใหญ่ครับ เห็นบ่าวอีสานมา ออกบ่น้อมืออื่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะจัดไว้ก่อน หาหมองจัดไว้ก่อนครับผม สักครู่ครับ เอาพี่น้องมาชมผลงานเฮาครับผม ว่าได้จักแต้มกันมือนี่โอ้โห ถือว่าผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ได้บักยักษ์มา2แต้มครับ บักนี้ใหญ่สุดแล้วครับนี่ นอกนั้นโอ้หนูรุ่นเดียวกันเบิดนะครับ สุดยอดสุดยอดอีหลีพี่น้อง จักแต้มนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โห สุดจริงพี่น้อง มือนี่ อากลากคือเก่าครับ โอ้ ถือว่าผ่านเนาะครับเนาะ มือนี่ ถือว่าบ่ผิดหวังครับ สองมือบางหันบ่ค่อยหมานครับพี่น้องได้แต่หนูทองขาวกับหนูหน่อยก็เลยบ่ลงคลิปครับผม มือนี่นี่โอ้ จัดว่าเด็ดครับมือนี่10แต้มเน้นๆครับ หนูขั้วเดียวกันนะครับผม มืออื่นมาลุ้นกันใหม่อีกนะครับว่าสิหมานบ่ สำหรับมือนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะไว้แต่พอกันมืออื่นอีกครับเดี๋ยวคลิปมันสิยาวเกินไปนะครับผมย่านพี่น้องเบื่อครับ แต่ว่าก็มีผลงานมาให้ได้เบิ่งนะครับผมเป็นเหยื่อสูตรใหม่ของเขานะครับ สูตรใหม่ของผมเองแหละแต่ว่า ผู้อื่นเพิ่นอาจจะใส่มาก่อนนะครับ ก็บ่เป็นหยังครับผมบ่าวอีสานเพิ่งค้นพบครับหมานครับผม ไปมาเจอกันมื้ออื่นครับสำหรับมื้อนี้ก็ลาตรีสวัสดิ์ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง พบปะกันในยามเช้าแล้วครับผม พาพี่น้องมาลุ้นหนูนะครับเหมือนเดิมนะครับ ไหวเป็นยังไง สิมีแต้มบ่ครับ มื้อนี้ ยามเช้านี่เนาะ โอ้พุ่นน่ะเสียงกระแตกระลอกครับ ห้องอีกแอกอีกแอกอยู่ก่อไผ่ เนี่ยมื้อนี้เมื่อคืนนะพี่น้องถือนกกด ใส่ไว้นี่ โอ้จากมันมาจั่งใด กลับเฮาได้เป็นใดได้ยักโตวะหม่องนี่ อยู่คือเก่า แสดงว่าบ่เอาครับ มันแล้วแต่เด้ครับพี่น้องแล้วแต่หมายเด้อพี่น้องเอ้ย อาหารนี่ เหยื่อตัวนี้เนาะ การันตีบ่ได้ทุกหมายเด้ครับ เป็นเช้าที่อากาศสดชื่นครับพี่น้องมื้อนี้ หลังจาก ฝนเช้านะครับ ตอนเช้าเนาะอากาศดี เมื่อคืนได้อยู่ควยนี่ครับตัวแรก ตัวพร้อมงามนี่แหละ ใส่งามอยู่ แล้วก็เห็นหนูตัวหนึ่งแล่นอยู่หั่นมันสิหนูควยนั่นแหละครับแต่มันบ่ทันได้กินเนาะ ควยนี่มันมีบ่ดอกนี่ นี่แสดงว่าบ่มีครับ มันมีจัดแล้วนี่ เบิ่งครับอยากให้พี่น้องได้เบิ่งห้อยมันน่ะ หนูตัวนี้มันออกมาพี่ครับ สงสัยสิข้ามไปในฟาร์มเขา เห็นมันแล่นขึ้นไปนี่เมื่อคืนนี่
เพีย ไว้ขุดตัวนี้ ตัวใหญ่อยู่ดิ โดนวะ บ่เอาครับ เฮ้ยพี่น้อง หลังนี่กลับหายครับ นี่บ่าวอีสานใส่ไปนี่ ใช่ล่ะ อุ้ย ลงมาพี่ โอ้โห ว่ามันสีใหญ่ครับเนี่ยหูเพิ่นน่ะ โดนลูกมันตัวนี้ ใส่มือขึ้นนี่ตัวนี้ โอ้จมน้ำบ่มึง เรียบร้อยครับเหยื่อขี้ไต่เฮา เอาละเตรียมเรียก ไม้นี่ไม้สองครับ ใส่ไปหาลัง ถือว่าได้น้ำมือขึ้นอีกตัวหนึ่งยืดมองหัน เป็นสองครับไม้นี่ แจมแจมครับบ่คือแต่มองแรกครับหาลัง บ่ได้หยัง ไปพี่น้อง ไปรุ่นไม้เด็ดเฮา นี่เนาะครับเนาะพี่น้อง ไม้ที่ว่า เด็ดเด็ดครับเนี่ยอยากให้เบิ่งสภาพนะ บ่าวอีสานพามายามคืนอาจจะบ่เห็น เป็นจั่งซี้ครับเป็นหนอง หนองหนึ่งหนองสองหนองสามครับ ไปลุ้นกันครับพี่น้อง21หลังได้อยู่นี่ สิกู้เบิดบ่ จัดระดมไว้นี่ มันสิมีหยัง บ่นะครับยามเช้า นั่นแม่นสิถือเบิดแล้วแต่เมื่อคืนน่ะ ไปลุ้นกัน โอ้บ่เบิดเด้อนี่ ห้อยขุดใหม่ๆอยู่นี่ โอ้ ใช่ละบ่เอาวะ เมื่อคืนถืออยู่นี่แหละครับ ยามเช้าบ่เล่นเลย โอ้หลังนั้นก็บ่เอาวะ บ่เล่นนะ <coughs> นี่เมื่อคืนก็ถือ เนี่ยยามเช้าบ่เอาอีกหมานบ่เนาะ เขาค่ายคือมื้อนั้นได้แต่ยามคืนนะพี่น้อง ยามเช้าเบิด แต่บ่เบิดดอกนี่ สิมันโตที่มันสิบ่กินเองที่มันเหลือ มันก็บ่ได้มักกันสุดโตเนาะเหยื่อแบบนี้ แล้วแต่ครับคือจั่งคนล่ะ มักอย่างหนึ่งบ่มักอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวยามมันก่อนเนาะพี่น้องเนาะคันถือเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับคลิปสิยาวโพดครับ นี่เนี่ยกลับก็ได้ นั่นเด้ ใส่สวยอีกแล้วครับหลังเก่าครับนี่ขี้ไต้ โอ้ อ้วนๆครับ มาแล้วแต้มแรกเฮา โอ้นึกว่าจะสิบ่ได้ครับ เอาละ แก้วแก้วแก้วพี่น้อง เฮ้ยแต้มแรงได้แต้มสองตัวนี้บัดใดอะ แต้มแรกก็หนูจมน้ำเด้เนาะ โอ้แกะยากครับมาตายย่านหมาเอานี่มาหลาย นี่ เป็นหนูลูกหนูใหญ่ครับ มักขี่ไต่ครับหนูอยู่นี่ ได้ละใส่แนวบู หลังสุดท้ายพี่น้อง <laughs> บ่เอาครับพี่น้องเอ้ย ยามมาจนเมีย บ่ผ่านเลยครับ เหยื่ออันนี้บ่ถือครับมือนี่ บ่ประสบความสำเร็จครับ เหยื่อปั่นเฮานี่ ถือแต่ขี้ไต่เนาะส่วนมากเมื่อคืนก็ถือแต่ขี้ไต่ นี่ผลงานเฮายามเช้าครับ สองแต้มคอรอนี่แหละพี่น้อง เอา บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนก็กดไป10ครับ รวมกันเป็น12อยู่ ถือว่าผ่านครับผม ขี่ไต่ครับยามเช้า หลังนี้นี่ถือทั้งยามเช้ายามคืนครับสุดยอดครับ เอาละถือว่าหมานเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเจอนี่นะสูตรนี้ใครแน่นะครับ พอได้อยากได้กินนะครับ ก็ ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านเนาะที่เขามารับชมนะครับจนว่าจบคลิปนี้ ก็ขอให้มีความสุขหลายๆครับผมคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ